พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่เคารพครับผม มื้อนี้ลุงชวนได้ไปส่งพันธุ์อ้อยอีกคือเก่านะครับ ที่ไปที่จุดเป้าหมายก็คือศรีเทพนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง มาฝากมาต้อนพี่น้องให้ได้เที่ยวไปนำกันนะครับ สภาพพื้นดินหรือว่าสภาพอากาศนะครับ นี่ก็ฝนตกตลอดทางนะครับ พี่น้อง เป็นหยังเพิ่นยังอยากได้อ้อยไปทดลองปลูกนะครับ เจ้านี่เอาไปตันหนึ่งนะครับ ค่ารถก็ 1,300 นะครับ เพราะว่ามัน 80 กว่ากิโล เพิ่นก็สู้นะครับ เพิ่นอยากได้อยากรู้อยากลองนะครับ เห็นในคลิปแล้วก็บ่วะใจนะครับ ก็เลยเอาอ้อยต่อสองนะครับ มื้อนี้เอาอ้อยต่อสองไป 1 ตันนะครับ บรรยากาศก็งามงามนะครับ วิวพุ้นเทือกเขาฟูจินะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปฮอดบ้านเพิ่นแล้วไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะครับ เพิ่นเป็นผู้จังใดนะครับ ลุงชวนขนอ้อยไปฮอดแล้วครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ศรีเทพอีกแล้วนะครับ ศรีเทพ พี่น้องศรีเทพเยอะมากเลย อยากให้เอฟซีบอกว่าชื่อหยังนะครับทั้งสองคนเลยชื่อหยัง แล้วก็หม่องนี้หม่องใดที่ลุงชวนเอาอ้อยมาส่ง สั่งมื้อวานนี้ได้มื้อนี้นะครับ เพราะว่ามันสบจังหวะอ้อยสร้างพอดี แล้วก็เอามาตันหนึ่ง ชื่อว่าไงครับทั้งนี้
ชื่อตั้มครับ
พุ่นเบิ่งกล้องเบิ่งพี่น้องพุ่น มาก้มหน้า
ชื่อตั้มครับ อยู่ประดู่งามครับผม
อยู่ประดู่งาม
บ้านโคกเจริญ 1
อันเจ้นี่ชื่อหยัง
ชื่อหญิงค่ะ อยู่ประดู่งามค่ะ โคกเจริญ 1 ค่ะ
แล้ววันนี้เห็นอ้อยยักษ์เขียวแล้วคิดว่าที่พัฒนาไปได้บ่ เบิ่งดินเจ้าของเรา
ได้ครับ
น้ำดี
จะทำให้ได้เลยค่ะ
เฮ็ดให้ได้กว่าลุงชวนเด้อ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยศิษย์ลุงชวนน่ะคิดร่างครูไปแล้วครับ นะ ศิษย์คิดร่างครูดี เฮ็ดดีกว่าอาจารย์เบิดแล้ว ตอนนี้อาจารย์ต้องกลับไปปรึกษาลูกน้องลูกศิษย์แล้ว ซึ่งศรีเทพนี่กำลังขึ้นนะครับ แต่ว่าลุงชวนอยากให้พี่น้องศรีเทพ บ่ว่าศรีเทพวิเชียร โซนเนี่ยครับ โซนดินดำน้ำซุ่มเนี่ย ที่เขาบอกว่าดินดำน้ำซุ่มเนี่ย มาเห็นดินแล้วลุงชวนว่ามันอาจจะพัฒนาได้หลาย มันอาจจะล้ำไง แต่ให้เปลี่ยนความคิดนะครับ พี่น้อง บางคนก็ยังคิดยึดติดความเก่าอยู่ว่า ใส่ลำต่อลำเนี่ย ใส่คู่เนี่ย ก็แล้วแต่ที่ว่าไปนะครับ แต่ว่าลุงชวนแนะนำให้ตัดท่อนนะครับ สองข้อสามข้อ แล้วก็วางให้มันมีช่องไฟนะครับ สมมติว่าวาง ตัดท่อนซ้ำคาศอกก็ให้วางห่างกันคาศอกประมาณเนี่ย แล้วก็ชักร่องลึกๆ กบหน่อยๆ พอเกิดได้จังกบโคนมันสิบ่ล้มนะครับ มันก็สิได้แบบนี้ บางคนด่ามาว่าอ้อยยักษ์เขียวปลูกคราวเดียวก็ล้ม เพิ่นว่าซั่น แต่ว่าก็คันนี่คือสิ่งที่ยืนยันเนาะ
แม่น
คันล้มมันต้องล้มแล้วล่ะ แม่น แม่นบ่ ลำก็ใหญ่
แม่นครับ ต่อสองอีกต่างหาก
ต่อสองอีกต่างหาก ก็ยังยืนได้ตรงได้ขนาดนี้นะครับ ก็ตีประมาณ 3 เมตรพุ้นล่ะเนี่ย อย่างน้อยๆ เอาพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจก็ลองโทรไปหาลุงชวนเบิ่งคันเพื่อได้นะครับ ตอนนี้เหลือหน่อยเต็มที่แล้วก็ออกยอดเนาะ มันเริ่มแตกตา เริ่มยอดมันก็เริ่มโป่งเริ่มหยัง เอาลาพี่น้องไปอีกกับคุณหยังก็
ตั้มครับ
คุณตั้ม คุณหญิง
ค่ะ
นะครับ บ้านประดู่งาม ตำบล
ตำบลประดู่งาม บ้านโคกเจริญ 1
โอ้ ตำบลประดู่งาม บ้านโคกเจริญ 1
ครับ
อำเภอศรีเทพ ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ้อยยักษ์เขียวก็ยังเป็นอ้อยที่น่าทดลองอยู่คือเก่าแหละพี่น้อง ตอนนี้พันธุ์ที่สวนลุงชวนร่อยหรอแล้วนะครับ ก็อยากเป็นข้อตาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นข้อตานี่มีทั้งปีนะครับ พี่น้อง ท่านใดสนใจก็ลองทักมาโทรมานะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลุงชวนขึ้นไว้ให้ครับผม แล้วก็นี่บรรยากาศนะครับ เสร็จบรรยากาศแล้ว เดี๋ยวลุงชวนจะให้เบิ่งเอายอดมาปลูกนะครับ นี่คือลุงชวนปลูกหมาดๆ เลยนะครับ เอายอดมาก็มาปลูก ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ